Olight Odin GL สว่างส่องไกล ไฟแรงมาก สวัสดีครับผมโอม TSTR ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉายติดปืนยาวนะครับ เป็นรุ่น Olight Odin GL Olight Odin GL เป็นไฟฉายติดปืนยาวที่มีเลเซอร์สีเขียว ที่พัฒนามาร่วมกับรุ่น Olight Odin GL M แต่จะแตกต่างกันตรงที่อะแดปเตอร์ที่ใช้ยึดกับตัวปืน ถ้าเป็นรุ่นที่ลงท้ายด้วยตัว M ตัวอะแดปเตอร์จะใช้กับราง M Lock แต่ถ้าไม่มีตัวอะแดปเตอร์จะใช้กับราง Picatinny ทั่วไปครับ โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็คำขอบคุณครับ เปิดตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้นมา ด้านในก็จะเป็นไฟฉายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟฉายกันก่อนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมี safety ของกระจกหน้าของไฟฉายนะครับ ไม่ให้มันมีรอยระหว่างขนส่งนะครับ เราทำการเปิดออกแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ด้านในมันจะมีตัวไฟฉายกับรูเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวขยับไฟฉายออกไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เหลือในกล่องครับ มีอะไรบ้าง เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมา ด้านในก็จะมีใบขอบคุณนะครับ แล้วก็มีโนติสบอกนะครับ แล้วเราทำการเปิดตรงนี้ครับ ออกมา เราก็จะเจอตัว magnetic switch นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดตรงนี้ออกมาก็จะมีอุปกรณ์เสริมด้านในนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นสีดำนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ นี่นะครับ เปิดออกมาด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ยึดกับราง Picatinny ทั่วไปนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัวยึดสายเข้ากับรางนะครับ แล้วก็ user manual นะครับ ก็จะบอกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ สเปคก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนภาษาไทยก็จะมีนิดหน่อยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าไฟฉายตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ Olight Odin GL มีกำลังไฟสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนส์ ส่องไกลถึง สองร้อยสิบห้า เมตร วัสดุเป็นโลหะอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถชาร์จได้โดยที่ไม่ต้องถอดออกจากตัวปืน ตัวถ่านเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ที่สามารถชาร์จได้ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ สามจุดหก โวลต์ ซึ่งมีแถมให้มาจากโรงงาน มาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ runtime นานสูงสุด หก ชั่วโมง สามสิบ นาที มาตรฐานการกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า เมตร การชาร์จเป็นแบบ Magnetic Charging แสงเป็นแสงสีขาว เลเซอร์สีเขียว ตัวไฟฉายมีประกัน ห้า ปี เรามาดูวิธีการใช้งานกันต่อเลยครับ เมื่อคุณได้รับไฟฉายแล้วนะครับ ไฟฉายจะยังใช้ไม่ได้ จากความปลอดภัยของการขนส่ง ต้องถอดตัวกั้นถ่านออกนะครับ วิธีการคือเปิดอันนี้มาครับ นี่ครับ มันจะมีตัวกั้นถ่านสีเหลืองๆเขียวๆนี่นะครับ เอามันออกมาครับ แล้วก็ขันเข้าไปครับ ลองเปิดดูสิ ใช้งานได้นะครับ ไฟฉายตัวนี้มีการส่องไฟอยู่ สอง ระดับนะครับ ระดับ High ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนส์ ระดับ Low ที่ สามร้อย ลูเมนส์ วิธีการเปิดไฟฉายนะครับ เราจะกดตรงนี้นะครับ ถ้ากดครึ่งหนึ่งไฟฉายจะเป็นระดับ Low ถ้ากดเต็ม กดสุด ไฟฉายจะเป็นระดับ High นะครับ ดูนะครับ กดครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นโหมด Low ประมาณนี้นะครับ ปล่อย พอกดเต็มปุ๊บ จะเป็นโหมด High นะครับ เห็นไหมครับ ร้อนมือเลยครับ ในกล้องตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายในที่มืดให้อีกทีนึงนะครับ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ยังสามารถเปิดจากโหมด Low เป็นโหมด High ได้นะครับ สมมติว่าเราเปิดโหมด Low อยู่ตอนแรกนะครับ กดไปครึ่งหนึ่งปุ๊บ เป็นโหมด Low นะครับ เราสามารถกดเข้าไปอีก เข้าไปให้สุดนะครับ มันก็จะเป็นโหมด High นะครับ นี่นะครับ แต่จะกลับเป็นโหมด Low ไม่ได้นะครับ ถ้ากดครึ่งหนึ่งมันจะปิดทันทีเลยครับ สามารถเปิดแช่หรือกดติดปล่อยดับได้นะครับ เปิดแช่คือกดปุ๊บแล้วปล่อยนะครับ ปุ๊บแล้วปล่อยนะครับ มันจะเปิดแช่นะครับ หรือกดติดปล่อยดับนะครับ คือกดเข้าไปปุ๊บ มันจะติด ปล่อยปุ๊บ มันจะดับ กดปุ๊บ มันจะติด ปล่อยปุ๊บ มันจะดับนะครับ ส่วนวิธีชาร์จแบตนะครับก็คือให้เรานำเอาสายชาร์จที่เขาแถมมาให้นะครับ ไปเสียบกับ charger นะครับ ตัวอย่างตัวนี้เป็น power bank นะครับ แล้วก็ไปติดด้านหลังครับ ปึ๊บ ถ้าแสงตัวนี้มันขึ้นสีแดงแปลว่าไฟฉายยังไม่เต็มนะครับ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้แปลว่าไฟฉายเต็มแล้วนะครับ ให้ทำการถอดนะครับ เมื่อไฟฉายตัวนี้แบตใกล้หมด มันจะมีการสั่นเตือนจากมอเตอร์ด้านในของไฟฉายนะครับ ถัดมาเรามาดูโหมดของไฟฉายนะครับ ไฟฉายจะมีโหมดของไฟฉายบวกเลเซอร์ โหมดของเลเซอร์ แล้วก็โหมดของไฟอย่างเดียวนะครับ อยู่ตรงกลางจะเป็นโหมดของไฟฉายบวกเลเซอร์นะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นไฟฉายเลเซอร์จริงๆนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดเลเซอร์อย่างเดียวสิ วิธีการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเลเซอร์ก็หมุนไปทางขวานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ เลเซอร์จะเป็นสีเขียวนะครับ ถัดมาลองเป็นแบบโหมดไฟสิ โหมดไฟหมุนสุดไปทางซ้าย ปึ๊บ แล้วก็เปิดมาเป็นไฟอย่างเดียวนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าอะแดปเตอร์กันเลยดีกว่าครับ วิธีการใช้งานคือให้เราดูตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นเครื่องหมายปลดล็อก หรือเครื่องหมายล็อกนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้คือการหมุนนะครับ ลูกศรชี้มาตรงนี้ก็คือปลดล็อกนะครับ ลูกศรชี้มาตรงนี้ก็คือล็อกนะครับ ส่วนวิธีการนำเอาไฟฉายติดเข้าไปกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ข้างในมันจะให้ตัวนะครับ ถ้าเราทำการล็อก มันจะเปิดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้ ไฟฉายก็เสียบเข้าไม่ได้นะครับ เราให้เราทำการเล็งลูกศรมาที่ปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ ร่องตัวนี้นะครับ เข้ากับร่องตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป นี่นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟฉายหลุดออกไปจากอะแดปเตอร์นะครับ แล้วเราทำการเอาตัวนี้ไปติดกับปืนยาวของเรานะครับ ติดกับรางนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนวิธีการถอดก็คือหมุนกลับมาที่ปลดล็อกนะครับ แล้วให้เราทำการกดปุ่มตัวนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วมันจะถอดออกได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการใช้อะแดปเตอร์นะครับ ส่วน magnetic switch นะครับ ให้เราทำการเอาตรงนี้นะครับ เข้าไปติดที่ตูดของไฟฉายนะครับปุ๊บ แล้วเราทำการกดตรงนี้วงตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับปุ๊บ มันจะเป็นการล็อกนะครับ มันจะดึงไฟฉายออกมาไม่ได้นะครับ แล้วเราจะใช้ magnetic switch ได้นะครับ กดโหมด low ดูซิ มันจะ low จริงไหม low จริงนะครับ กดโหมด high ดูซิ มันจะ high จริงไหม high จริงนะครับ ลองเปลี่ยนโหมดเป็นเลเซอร์อย่างเดียวซิ ออกจริงนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับสำหรับ magnetic switch นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเข้ากับปืน เอ อาร์ กันก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เรามาดูกันเลยครับ วิธีการติดตั้งเข้ากับปืนนะครับ เริ่มต้นคือ เอาเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ คุณจะเห็นรูสองรูนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเอาประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่แถมมาให้ในชุดนะครับ เข้ามาขันสองตัวนี้ออกมานะครับ ขันออกมานะครับ สองข้างเลย มันจะให้ตัวออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเอาเข้าไปเกี่ยวดูซิ เกี่ยวได้ไหม ปรากฏว่าเกี่ยวได้นะครับ ถ้าเกี่ยวได้ปุ๊บ เราก็ขันเข้าไปครับ สองข้างเลย ขันพอตึงๆมือนะครับ โอเคครับ เราเอาอะแดปเตอร์ยึดเข้ากับรางพิคาทินี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาคือ เอาไฟฉายเข้ามาใส่นะครับ ร่องตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยบอกนะครับ เสียบเข้าไป อย่าลืมปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราทำการล็อกตัวนี้นะครับ จุดที่ผมเคยบอกนะครับ ให้มันไปอยู่ที่เครื่องหมายล็อกนะครับ ปึ๊บ แล้วไฟฉายมันจะดึงออกไม่ได้นะครับ นี่คือใส่แล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบ Magnetic Switch ก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ กดตรงปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดไฟฉายได้นะครับ แต่ถ้าต้องการความง่ายในการกดก็แนะนำตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปข้างหลังนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ล็อกปึ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ เข้าไปติดกับรางด้านบนนะครับ ดูนะครับ มันจะมีร่องนะครับ เลื่อนให้มันตรงร่องนะครับ ง้าง แล้วก็ปิดเข้าไป ระหว่างปิดเราอาจจะไปโดนปุ่มจนไฟฉายมันเปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกดดูซิ โหมดโล ออก โหมดไฮ ออก โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้งไฟฉายนะครับ เข้ากับปืน เอ อาร์ ส่วนวิธีถอดนะครับ ก็ง้างนี้ออกมาก่อน แล้วก็ดึงล็อกตัวนี้ออกมานะครับ ปึ๊บ แล้วค่อยดึงออก เรียบร้อย ปลดล็อกด้านล่าง ให้มันชี้ไปที่ปุ่มที่ปลดล็อก แล้วก็บีบ ปึ๊บ ดึงไฟฉายออกมา เรียบร้อย ขันน็อตสองตัวนี้ออกมา ออกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันถอดใส่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปเราไปดูการติดเข้ากับปืนลูกซองเรมิงตัน แปดเจ็ดศูนย์ กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเข้ากับปืนลูกซองกันต่อครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูวิธีการติดตั้งใกล้ๆให้ดูเช่นกันครับ สำหรับท่านที่อยากจะติดไฟฉายเข้ากับปืนลูกซองที่มีหลอดต่อกระสุนแบบนี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางหลอดกระสุนต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ คุณจะต้องใส่ตัวแหวนรัดหลอดเข้าไปนะครับ เพื่อจะเป็นรางให้อะแดปเตอร์ยึดกับไฟฉายนะครับ ซึ่งผมก็มีแหวนหลอดตัวนี้ขายนะครับ ใช้กับหลอด Remington แปดเจ็ดศูนย์ Tactical ได้เลย แล้วก็หลอด Commando แปดจุดหก นะครับ ถัดมาเราขันตัวนี้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์เพื่อจะยึดอะแดปเตอร์เข้ากับแหวนหลอดนะครับ คลายออกมาแล้วนะครับ ลองเกี่ยวดูสิ เกี่ยวได้หรือเปล่า ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวได้แล้วนะครับ เกี่ยวได้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขันเจ้าตัวน็อตสองตัวที่เราขันออกไปตอนแรกนะครับ ขันเข้าไป ยึดให้พอตึงๆมือนะครับ สองข้างเลย โอเค เรียบร้อย ยึดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการติดไฟฉายนะครับ จริงๆตัวอะแดปเตอร์นะครับ ติดได้สองจุดนะครับ ก็คือร่องตรงนี้ แล้วก็ร่องตรงนี้นะครับ ตอนติดปืน เอ อาร์ เราลองติดร่องตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ปืนลูกซองเราลองมาติดร่องตรงนี้กันครับ ดูนะครับ ยึดเข้าไป เรียบร้อยครับ แล้วเราทำการหมุนตัวล็อกไปตรงที่ตำแหน่งล็อกนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ไฟฉายก็จะถอดไม่ได้นะครับ เป็นอันติดตั้งเสร็จนะครับ ส่วนวิธีการถอดก็คือเหมือนเดิมครับ หมุนไปที่ตำแหน่งปลดล็อกนะครับ ปึ๊บ กด ปึ๊บ แล้วดึงไฟฉายออกมา ถอดไฟฉายเรียบร้อย แล้วก็ขันไอ้เจ้าสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับ เป็นอันถอดใส่เรียบร้อยนะครับสำหรับปืนลูกซอง ถัดไปเรามาดูวิธีการปรับเลเซอร์กันเลยดีกว่าครับ วิธีการปรับเลเซอร์นะครับ ให้เราหมุนโหมดมาที่ Laser Only นะครับ แล้วเราติดกับปืนนะครับ จุดปรับเลเซอร์มันจะมีอยู่สองจุดนะครับ จะมีจุดตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ แล้วก็รูตรงนี้นะครับ ให้เราขันดูนะครับว่าตอนเราติดกับปืน จุดตรงนี้มันทำให้เลเซอร์ขึ้นบนหรือลงล่างนะครับ ลองหมุนดูครับ ส่วน trick ในการตั้งเลเซอร์โดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนแม้แต่ลูกเดียวนะครับ คือคุณลองหมุนดูว่าจุดนี้หรือจุดนี้มันทำให้เลเซอร์ไปทางซ้ายไปทางขวาไปข้างบนหรือไปข้างล่างนะครับ หมุนดูแล้วเราส่อง scope ดูนะครับ มันจะเห็นตอนเลเซอร์ขยับนะครับ หมุนเข้าไปจนกระทั่งเลเซอร์ไปอยู่ที่กึ่งกลาง dot หรือ scope ที่คุณตั้งไว้แล้วนะครับ ตามระยะที่คุณตั้ง เช่น คุณตั้ง scope ไว้ที่ สามสิบ เมตร คุณก็เอาเป้าไปตั้งที่ สามสิบ เมตร แล้วเปิดเลเซอร์ดู แล้วหมุนเลเซอร์ไปที่จุดกลาง dot หรือจุดกลาง scope นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งเลเซอร์ที่จุดที่ระยะเดียวกับ scope ของเรานะครับ และความยอดเยี่ยมของการมีไฟฉายที่มีเลเซอร์คือเราสามารถยิงได้เลยนะครับตามเลเซอร์เลย โดยที่ไม่ต้องส่อง scope หรือ dot เพื่อทำการเล็งนะครับ เราสามารถถือปืนในระดับเอวแล้วยิงได้เลยครับ กระสุนมันจะเข้าเป้าในระยะที่เราตั้ง ถ้าเกินไปกว่าระยะหรือใกล้คุณก็ต้องเผื่อเอาเองนะครับ แต่ยิงให้โดนตัวคนไม่ยากนะครับ นี่แหละครับความยอดเยี่ยมของไฟฉายที่มีเลเซอร์ครับ ถัดไปเราไปดูกำลังไฟในที่มืดกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังไฟในที่มืดกันเลยดีกว่าครับ ผมขอเปิดโหมด low แบบไม่มีเลเซอร์ก่อนนะครับ ดูนะครับ ระยะใกล้ โอ้โห นี่ขนาดโหมด low นะครับ ยังสว่างขนาดนี้ ดูนะครับ โหมด low ยังสว่างเลยครับ ใช้งานในที่ที่มีระยะไกลก็พอใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสว่างนะครับในโหมด low เดี๋ยวเรามาดูโหมด high กันเลยดีกว่าครับ กดแบบเต็มเข้าไปนะครับปึ๊บ โอ้โห คุณอาจจะเห็นไม่ชัดในกล้องนะครับ ว่ามันสว่างขึ้นมากเยอะมากๆเลยครับ แต่ของจริงมันสว่างแบบสว่างเวอร์นะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบกว้างด้วยนะครับ ไม่ใช่ไฟแบบพุ่ง แต่ส่องได้ไกลมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ดูนั่นนะครับ ไฟแบบกว้างแต่ส่องไกลมากๆครับ ส่องไปถึงตึกนู่นเลยนะครับ โอ้โห สองร้อยสิบห้า เมตร เพียงพอนะครับสำหรับไฟฉายติดปืนยาวตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดไฟฉายพร้อมเลเซอร์ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมผมขอเปิดเป็นโหมด low จะได้เห็นเลเซอร์ชัดๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เลเซอร์เป็นสีเขียวนะครับ โหมด low เลเซอร์ส่องไปถึงตึกนู้นแบบสบายๆเลยนะครับ เลเซอร์ไกลมากๆนะครับ โอ้โห เสาตรงนู้นก็ยังเห็นนะครับ โอ้โห เลเซอร์นี่ไกลจริงๆครับ โอ้โห น่าจะเป็นกิโลอะครับ ไกลมากๆเลยครับ ระยะไกลก็ใช้งานได้นะครับ ในระยะใกล้ๆก็ใช้โหมด low กับเลเซอร์เขียวนะครับ พอถึงระยะไกลๆก็เปลี่ยนไปใช้โหมด high นะครับ กดปิดก่อนก็ได้ แล้วค่อยเปิดใหม่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สว่างมากๆ ไกลถึงนู่นเลยนะครับ ไปพร้อมกับเลเซอร์เลยครับ ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับ เช่นเคยนะครับ เดือนนี้ Olight ก็มีโปร Flash Sale เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาสำหรับสมาชิกระดับเงิน ส่วนสมาชิกทั่วไปเริ่มต้นที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบ นาฬิกา Olight จะทำการลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และก็ยังมีของแถมอีกมากมายนะครับ ส่วนรุ่นที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นก็สามารถใส่โค้ด TSTR เพื่อลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าตัวนี้ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สี่พัน กลางๆ นะครับ และถ้าคุณซื้อคู่กับ Global Safety Light คุณก็จะเหมือนได้ตัวนี้ไปฟรีๆเลยนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ไฟ Safety ก็สั่งเจ้าตัวนี้ไปด้วยเลยครับ แนะนำเลยครับ ส่วนวิธีการสั่งซื้อคือเข้าไปที่ description หรือ top comment ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะลงลิงก์สั่งไฟฉายไว้ที่ description และ top comment นะครับ อย่าลืมใช้ลิงก์ของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวไฟฉายรุ่นถัดไปด้วยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ขี้เกียจสั่งเอง หรือพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่สั่งเองไม่เป็น ก็สามารถฝากผมสั่งได้ครับ แต่ก็จะมีค่าบริการนะครับ ก่อนจะจบคลิป ผมมีคำถามอยากจะถามคุณว่า คุณอยากได้ไฟฉายรุ่นนี้เป็นสีดำ สีทราย หรือต้องการสีพิเศษเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แจ้งกันหน่อยนะครับ เผื่อทาง Olight จะผลิตรุ่นนี้สีอื่นตามมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ